มาช่วยฟื้นฟูคนดูเสริม อย่าให้ว้าเหว ลิเกลงโร ถ้าต้องแต่ผมก็คงไม่ ดี ผมยังไม่ดัง ไม่เด่น เปอร์เซ็นต์มีน้อยแต่ว่าเกินร้อยเล่นหน้าเว ขอแฟนเมตตา นึกว่าปราณี เมื่อไรคืนนี้จะมีบ้าง ไหม อย่าเพิ่งรังเกียจหรือว่าเดียดฉัน ช่วยกัน อำนวยขอเชิญคนสวยเข้ามา ใกล้ ห่างไกล ไปหน่อย ไม่ค่อยสบายมานั่งในใจ ผมได้ คนเดียว นิ้วนางยังว่างนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ผมยังไม่ดัง ไม่เด่น เปอร์เซ็นต์มีน้อยแต่ว่าเกินร้อยเล่นหน้าเจ้าภาพมาแล้วครับผมขอเสียงตบมือหน่อยแล้ว ขอบคุณครับแฟนเมตตา
น้องโฟกขึ้นแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ
อะไรคืนนี้จะมีบ้าง
บอกดิ
ไหม
สวัสดีค่ะแม่แม่ อันนี้เป็นโฟกก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งรังเกียจหรือว่าเดียฉันช่วยกัน
น้องฟอยังไม่มานะคะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
อำนวย ขอเชิญคนสวยเข้ามา ใกล้ใจ ผมรักห่างไกล ไปหน่อย ไม่ค่อยสบายมานั่งในใจ ผมได้ คนเดียว ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับอะไรจากทุกท่านด้วยนะฮะ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือดังๆด้วยนะครับผม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีพ่อพี่น้องชาวลพบุรีทุกท่านด้วยนะฮะแล้วก็ ญาติของนาคนะฮะ ผมน้องโฟร์ณัฐกรนะครับ ใครเคยดูรายการไมค์ทองคำสามวัยบ้างเอ่ย ถ้าเกิดใครเคยดูนะฮะ อาจจะมีเสี้ยวหนึ่งอาจจะเคยผ่านตานะสำหรับตัวผมนะครับผม
เดียวเองเหรอ
เสี้ยวเดียวเนาะ วันนี้นะครับผมก็ได้รับโอกาสจากทางแม่ปุ้ยนะฮะ คณะเจ้าภาพนะครับ ซึ่งมอบโอกาสให้ผมนะครับ ได้มาร่วมมอบความสุขความสนุกให้กับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะฮะ วันนี้ผมเตรียมผลงานอีก3ผลงานเพลงนะครับ มาจัดให้กับทุกๆท่านนะครับในค่ำคืนนี้นะฮะ